แนะนำทีมที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศใน
นักกีฬาที่เข้าแข่งขันวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายรอบชิงชนะเลิศ
การแข่งขันวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชาย กรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบห้า
In lane one is Oman.
ช่องวิ่งที่หนึ่งจากโอมาน
จากโอมานครับ
In lane two, Saudi Arabia.
ลูกที่สองจากซาอุดิอาระเบีย
ช่องวิ่งที่สองซาอุดิอาระเบีย
อับดุลลา ดาวูดจะเป็นไม้แรกนะครับ
China.
จาก
ช่องวิ่งที่สามจากจีน
สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ วูชีเคียงจะเป็นไม้หนึ่งนะครับ
Malaysia.
และก็จาก
ช่องวิ่งที่สี่ทีมจากมาเลเซีย
มาเลเซียครับ ไครูลฮาฟิสบินจันทาน
In lane five, Thailand.
และก็จากประเทศไทยครับณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม
ช่องวิ่งที่ห้าประเทศไทย
In lane six, South Korea.
ลูกที่หกจากเกาหลีใต้
ช่องวิ่งที่หกเกาหลี
มีลีเซมอนเป็นไม้แรกนะครับ
Chinese Taipei.
ไชนีสไทเปครับ
ที่เจ็ด Chinese Taipei
เว่ยไต้เชงครับเป็นไม้แรก แล้วก็จากสิงคโปร์
และช่องวิ่งที่แปดสิงคโปร์
เควกจุนเจียคาวินนะ นี่เป็นไม้แรกของทางสิงคโปร์ซึ่งทำเวลาในรอบคัดเลือกมาได้ สามสิบเก้าจุดหกสอง นะฮะ ผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิง ทีมจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนั้นเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง อันดับสองญี่ปุ่นอันดับสาม ทีมชาติไทย มาลุ้นในการแข่งขันวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายครับ ของไทยอยู่ในลูกที่ห้านะครับ ออกตัวไปแล้วครับณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม เดี๋ยวดูว่าจะส่งให้กับสนัดดาบบังเป็นคนแรกได้หรือเปล่ามาทับกันนิดนึงครับแต่ก็ยังไปต่อได้ครับ ดูครับอ้าวแล้วก็มีนักวิ่งจากเกาหลีใต้ถอนตัวไปแล้วครับส่งไม้มาแล้วครับใกล้เคียงสูสีครับกับจีน เหลือสุดท้ายโอ้โหเดี๋ยวดูครับชยุทธคงประสิทธิ์เองก็ปิ้งมาแรงมากๆให้กับภูริพลบุญสอนถึงก่อนถึงรับได้ได้แล้วครับแล้วตอนนี้วิ่งขึ้นมาเป็นระดับที่หนึ่งครับ โอ้โหภูริพลบุญสอน หันไปมองทางซ้ายยังไม่มีใครตามในระยะที่แบบประชันชิดเท่าไหร่แล้วก็เข้าเส้นชัยไปเป็นคนแรกครับ ทีมชาติไทยครับ ได้เหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ยี่สิบห้า โอ้โหต้องปรบมือให้เลยครับทั้ง ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมสรอัดดาบบังชยุทธคงประสิทธิ์และก็ภูริพลบุญสอนครับ อือหือมีช่วงจังหวะรับไม้ให้เสียวบ้างนิดๆนะครับแต่ว่า
ค่ะก็มาติดตามผลบน scoreboard กันนะคะ
ทั้งหมดนั้นก็ยังคงยอดเยี่ยมครับ
ว่าจะปรากฏขึ้นมาให้เห็นให้ชื่นใจขนาดไหน
ทีมเวิร์กสุดๆครับ อืมเนี่ยครับจากจีน ผิดหวังนะครับ เฉินกวนเฟงฮะ ไม้สุดท้าย ของสาธารณรัฐประชาชนจีน เดี๋ยวมาลุ้นเรื่องของเวลาครับ สถิติเอเชีย สามสิบแปดจุดหกหก นั่นก็คือนักกีฬาของทีมชาติไทยเราเนี่ยครับ ว่าก็ถือว่าวิ่งได้ยอดเยี่ยมมากครับ ก็แสดงเห็นเลยครับว่าที่บอกว่าอาการบาดเจ็บนั้นไม่มีปัญหาแล้วนะครับหายขาดไปแล้วนั้นของจริงครับ ดูจากการวิ่งในวันนี้ของภูริพลบุญสอนและเนี่ยแหละครับณัฐวัฒน์ เอี่ยมอุดมไม้แรกเองก็ถือว่าวิ่งแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ไปลองนี่มีจังหวะนี้เท่านั้นเองครับ ที่น่าเสียดายไม่งั้นเวลาน่าจะดีกว่านี้ครับ แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์แล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมสลัดดาบบังแล้วมาที่ชยุทธเนี่ยครับรับได้แล้วคราวนี้ดูเลยครับ โอ้โห วิ่งดีจริงๆครับนักวิ่งของไทยเราในวันนี้ต้องบอกว่าทุกคนเลยครับ สุดสุดจริงแล้วดูครับแม่ส่งให้ภูริพลบุญสอนได้เสร็จนี้บอกว่าไปเลยครับแม่ให้สัญญาณภาษากายเลยบอกให้ไปเลย นี่ครับภูริพล หันไปมองข้างๆนิดนึงครับ มีเหลือบไปมองในลู่วิ่งที่สาม มีเหลือบไปมองนักวิ่งจากจีนนิดหนึ่งแล้วก็ใกล้ๆนักวิ่งจากโอมานนิดหนึ่งครับแต่ไม่ได้ไม่ได้เสียสมาธิอะไรเลยครับ ยังคงสปรินต์เข้าเส้นชัยได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ภูริพลบุญสอน โอ้โห มาทุกคนเลยครับ ก็ถือเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของนักวิ่งของไทยเรานะครับที่สามารถ เข้าเส้นชัยได้เป็นอันดับที่หนึ่ง ในการแข่งขันวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชาย ในรอบชิงชนะเลิศนะครับต้องรอดูเวลาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนช่วงเวลาในการถ่ายทอดสดทาง เอ็ม คอท เอช ดี นะครับ ช่องสามสิบก็คงจะหมดเวลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามชมกันได้ต่อทาง YouTube Channel นะครับส่วนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันได้ใหม่ทาง เอ็ม คอท เอช ดี สามสิบ นะครับในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาวันนี้ลาท่านผู้ชมทาง เอ็ม คอท เอช ดี สามสิบ เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ